ครับ อยู่ในเขตคลองสานนะครับ ในเขตคลองสานของเรานี่มีทั้งหมด 33 ชุมชนนะครับ ชุมชนของผมนี่เป็นชุมชนเขาเรียกว่าไซส์ S ไซส์ M นะครับมันจะมี S M L นะฮะไซส์ L นี่คือใหญ่ อันนี้ของผมไซส์ M ลูกบ้านผมอยู่ก็ 398 หลังคาเรือนนะครับ ในเขตของศาลเราก็มีผอ.มี ผู้ช่วยที่ ให้ความเป็นกันเองแล้วก็ร่วมมือ ทำ ของศาลให้เราเจริญขึ้นนะครับเหมือนกับบ้านรักคลินิกนี่นะสถานคลินิกนี่นะ
เรา ลูกบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่มาใช้บริการสถานพยาบาลจุดไหนมากยังไงการกระจายตัว
คือครั้งแรกเนี่ยในเขตของศาลเราเนี่ย จะมีแค่028ที่เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรผ่อนปลนจากโรงพยาบาลนะ ฮะทีนี้ว่าบ้านรักษาคลินิกนี่ได้มาทำการเปิด ภายในไม่กี่เดือนนี่ก็ ลูกบ้านผมนี่มาใช้ได้เยอะใช้บริการเยอะแล้วก็ดีฮะเพราะว่าบัตรทอง30 บาทเนี่ย มันจะไปทางโรงพยาบาลอย่างเดียวมันแน่นแน่นมากฮะไปบางคนนี่ไปเช้าบ่ายถึงจะได้ตรวจกลับมาแต่ที่นี่มาเปิดเนี่ยผมคิดว่าเป็นการที่ดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะ อวยเขาหรืออะไรนะเป็นการที่เราเห็นสมควรในเขตของศาลเราไม่มีแบบนี้นะฮะเราก็เลยต้อง มารักษากันที่นี่เป็นการที่ไปศูนย์28ศูนย์28ก็เต็มนะฮะบ่ายเขาก็ปิด ใช่ไหมฮะทีนี้ว่าที่นี่มาเปิดนี่ผมเห็นแล้วสมควรที่ดีมากไม่ใช่ผมเลยต้องพูดง่ายๆคือต้องยกย่องฮะอันนี้ต้องถือว่าเป็นความที่ดีมากนะฮะและบัตรทอง30 บาทถ้าเราไปใช้โรงพยาบาลอย่างเดียวมันก็คนมันแน่นแออัดมากเรามาที่นี่เป็นการเหมือนกับผ่อนคลายจากโรงพยาบาลจากศูนย์28มาที่นี่นะฮะ เป็นการที่ดีครับ
การบริการที่นี่เป็นอย่างไร
บริการดีมากเลยครับไม่ใช่ว่าเรานั่นนะฮะผมมาประสบการณ์ที่ผมมารักษามาอะไรที่นี่นะฮะ ดีมากเลยครับเพราะว่า รวดเร็วและทันใจ นะเห็นคนเยอะอย่างนี้ ก็เร็วนะฮะแป๊บเดียวครับเที่ยงนี่ไปหมดแล้วใช่ไหมครับเป็นการที่ดีมากเลยนะเขาบริการได้ดีมาก นะครับเป็นกันเอง
จากลูกบ้านเนี่ยมีการพูดต่อเองถึงกันเนี่ยมันเข้าหูเราเนี่ยไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับเขาก็ชมกันนะว่ามาดีที่สุดนั้นในเขตของศาลเราไม่มีแบบนี้ใช่ไหมเพิ่งมามีปุ๊บลูกบ้านผมเนี่ย398หลังคาเรือนเนี่ยมาใช้บริการนี่เยอะมากฮะแล้วก็เจริญนคร55 ชุมชนหลังตลาดก็มาใช้บริการละแวกใกล้เคียงนี่มากันเยอะไปถึงท่าแดง14 16ก็มานะฮะสวนสมเด็จย่าตรงวัดอนงก็มาถึงได้นะฮะเขามารักษาพยาบาลที่นี่เพราะว่า ถ้าไปโรงพยาบาลหรือไปศูนย์ที่8มันจะช้าแต่เทียบมาที่นี่มันเร็วนะฮะและตัวยาอะไรก็พอกันใช่ไหมฮะเขาก็เลือกมาที่นี่กันเยอะใช่ครับ
แล้วถ้ามีศูนย์แบบนี้อีกหลายๆที่นี่ดีไหมครับ
ดีครับเป็นการกระจายออกไปเพราะว่าการรักษาโรคคนเราเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมมันจะมาเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ใช่ไหมถ้ามาเนี่ยมันกระจุกเดียวอ่ะมันก็ ใช่ไหมฮะเป็นการที่นั่นแต่ถ้าเรามีกระจายออกไปสัก 2-3 ที่มันก็กระจายรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
อยากให้พูดถึง หน่วยงานราชการที่เข้ามาดูแลตรงนี้ที่ให้เปิดเป็น30 บาทเลยฝากอะไรถึงหน่วยงานตรงนั้นบ้าง
คือครับผมก็อยากฝากไปถึง หน่วยงานที่รับผิดชอบตรงจุดนี้นะฮะ ก็ให้เขาช่วยมา เหมือนกับสนับสนุนหรือมาสร้างอะไรก็ได้ฮะให้มัน ดียิ่งขึ้นไป ปัจจุบันก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมอยากให้ดีขึ้นไปนะฮะเพราะว่าทางนี้คือยังขาดการรักษาฟันถอนฟันอะไรพวกนี้นะฮะ คือต้องการให้ตรงนี้นะฮะ ว่ามาเปิดเป็นคลินิกฟันอย่างเงี้ยอย่างเช่นผมเนี่ยตอนเนี้ยผมก็ต้องหาทางทำอยู่นะฮะเอาอย่างเงี้ยเป็นการที่ดี อยากจะเป็นจุดนี้ฮะ
นี่คืออยากได้เพิ่ม
ใช่ครับอยากได้เพิ่ม
แล้วมีทางด้านไหนอีกคะที่ต้องการ
ก็ คือ ผมยอมรับนะว่าบ้านรักษาคลินิกนี่ยังเล็กอยู่แต่ถ้าโตนี้ก็อยากให้บุคลากรมีถ่ายอะไรนะเขาเรียกว่าเอ็กซเรย์อะไรพวกนี้ใช่ไหมรักษา ได้เยอะกว่านี้ฮะทำการแพทย์นี่ทางจะได้ก้าวหน้าขึ้นไป ครับ
อยากจะฝากขอบคุณอะไรถึงคลินิกบ้างคะ
ก็ ผมก็แบบว่ามาบ่อยนะฮะก็รู้สึกว่าที่บ้านรักษาคลินิกนี่เขาบริการได้ดีฮะการพูดการจาดีมากดีกว่า นะฮะดีกว่า <laughs> เราก็ไม่พูดอย่างนั้นแล้วกันนะ ดีมากฮะใช่ไหมก็อยากให้เขา อะไรนะเขาเรียกว่าทำแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ก้าวออกไปขยายออกไปนะ อันนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมครับ
แม่ขอบคุณมากเลยค่ะ มายาก
ขออนุญาตค่ะชื่อนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ แป๊บนึง
หนึ่ง สอง รูปนะครับ หนึ่งสอง
ป่านนี้ไปเอาหน้าคลินิก
นี่ก็ได้
ธนงชัยกล่อมเจริญครับ
ตรงไหนก็ได้ มันมีป้าย
ทอทหารนอนหนูฮะธนงทอทหารนอนหนู นอน ใช่ฮะนามสกุลกล่อมเจริญ ครับ
อยากให้มัน
ใช่ใช่ ขออนุญาตนะครับ พี่ผม พี่เป๋าก็คือเป็นผู้นำชุมชนอีกท่านหนึ่งเหมือนกันก็จะอยู่ชุมชนวัดเสวต ได้ครับ ขอชื่อนามสกุลเนาะ
ได้ขอชื่อนามสกุลบอกมา
พี่เลยค่ะ
ชื่อด้วย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพิมพ์เลย
อ๋อโอเค
รบกวนพี่พิมพ์ให้หน่อยได้ไหมคะชื่อ
ก็พี่แป๋วลงรายละเอียดด้วยมั้ง ปะปุ้ยเชิญนะฮะ เออปะปุ้ยเชิญนะ
เดี๋ยวเอาประธาน
เอา
เอาประธาน
พี่ปะปุ๋ยเขาบอกรู้จักกับพี่ด้วย พี่ท่านไหนฮะ
คุณตำแหน่งประธานชุมชนวัดเสวต
เจนใส่
พิมพ์เลยก็ได้
โอเค
พี่จำปะปุ๋ยได้ไหม
งงไปหมด
งงป๋าบอกว่าเราออกมาเล่าด้วยกัน ทานเหล้าด้วยกัน
ถ้าทานแล้วเป็นการจำไม่ได้
จำได้ เดี๋ยวเกม
มาเล่าด้วยกัน
เชิญค่ะ
300 กว่าคนใช้ตั้งไว้เลยค่ะคลินิกที่นี่รู้ก็ตั้งเลยค่ะ
ไม่
แนะนำตัวนะคะ แล้วพี่ก็บอกตำแหน่งว่าอยู่ชื่อ ค่ะ
ชื่อนามสกุลแล้วก็ประธานชุมชนวัดเสวต
อันนี้ซ้อมก่อนนะ
มาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ตรงไหนคะ
ถอดเสื้อเลย
พี่อย่าเพิ่งไปนะพี่
ขอถ่ายรูปก่อน
พี่ผู้ชายอ่ะ
อะไรเดี๋ยวไปส่งก่อน
พี่ก็อยากตรงนี้
เดี๋ยวพี่แป๋วมองกล้องอ่ะ
พี่นั่งรอก่อนนะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนหนึ่งสองรูปนะหนึ่งสองสาม รูปนะ หนึ่งสองสาม
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวขอ
พี่แป๋วนะครับขออนุญาตนะครับ
แล้วง่ายๆเรา
แล้ว
นะ
ขอป่าแดงกับป่าปุ๋ยด้วยด้วยไหมครับขอภาพ
ทีเดียวทีเดียว
นิ่งเลยนะ
โทษนะครับโทษนะครับโทษครับ
ขออนุญาตนะครับ
โอเคไหม
คุณสามคนพร้อมกันเลยดีไหมโอเค
คน
ครับเอาตรงนี้ครับหนึ่งสอง
เออ
ครับหนึ่งรูปหนึ่งสองสาม
ขอสัมภาษณ์อย่างนี้เลยครับ
พี่ยืนอยู่ก่อนอะไร
ไม่ได้ครับ
ภาพมันสวยดีค่ะ
สวยดีดูแล้วเลย
เดี๋ยว
สมัยสามัคคีกันดีครับ
เดี๋ยวมาทางนี้หน่อยครับ
โอเคไหมด้วย
สามที่ครับ
ขอถ่ายภาพนิ่งตรงนี้เลยครับ
พูดเราจะไม่ได้ยินหู
แล้วของอ้วนไม่ได้
ไม่ค่อยได้ยิน
ดังหน่อยหูแล้วไม่ดีครับ
เดี๋ยวนะจ๊ะ
พี่ยิ้มหน่อยนะคะพี่ผู้หญิงไม่ค่อยยิ้มเลย
มันบานครับ
มีคลินิกใกล้บ้านขนาดนี้อ่ะเป็นเราดีใจแย่เลยเนาะไม่ต้องไปโรงพยาบาลตี
โอเคนะคะหนึ่งสองสาม
5
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางนายนาปานิวัฒน์นะคะเป็นประธานชุมชนวัดเสวตค่ะ วันนี้นะคะก็อยากจะ พูดคุยนะคะเกี่ยวกับ กิจกรรมในวันนี้นะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะคะก็ สำคัญกับประชาชนนะคะในละแวกนี้มากเลยนะคะในส่วนของการเป็นประธานชนวัดเสวตนะคะก็มีลูกบ้านนะคะมาใช้บริการที่นี่เยอะมากนะคะเนื่องจากในชุมชนของเรานะคะก็เป็นผู้มีรายได้น้อยนะคะ โครงการนี้นะคะบางครั้งนะคะเวลาเจ็บป่วยไม่สบายจะต้องไปตากสินนะคะหรือว่าศูนย์28มันก็จะไกลไปนะคะแล้วก็บางครั้งนะคะเขาแค่ข้ามถนนมานะคะก็สามารถที่จะมารักษาที่นี่ได้นะคะแล้วก็ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนนะคะซึ่งแต่ละที่นะคะก็อาจจะมีแค่3สายพันธุ์แล้วก็อาจจะเป็นผู้สูงอายุนะคะ65 ปีขึ้นไป7กลุ่มเสี่ยงนะคะบางคนเนี่ยอายุ50 กว่าปีนะคะอยากจะฉีดก็ฉีดไม่ได้นะคะแต่ที่นี่นะคะบ้านรักคลินิกนะคะให้ฉีดวัคซีนนะคะตั้งแต่นะคะและเกิดได้เลยนะคะก็สามารถที่จะมาฉีดที่นี่ได้นะคะแล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะคะที่ดูแลนะคะไม่ว่าจะเป็นชุมชนวัดเสวตชุมชนใกล้เคียงวัดสุธานะคะแล้วก็สัมปยานะคะก็จะมานะคะ ในที่แห่งนี้นะคะแล้วก็ที่แห่งนี้นะคะก็สะอาดนะคะปลอดภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะดูแลเป็นกันเองอย่างยิ่งเลยค่ะ
แล้วบัตรทองนี่มาอำนวยความสะดวก
บัตรทองมาที่นี่นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะบางทีไปตากสินนะคะก็โรงพยาบาลตากสินก็จะดูแลผู้ป่วยบางครั้งก็จะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการมากนะคะแล้วก็ไปก็อย่างน้อยจะต้องเสียเวลาแล้วก็เสียเงินค่ารถไปแล้วนะคะแต่ที่นี่ไม่ต้องนะคะแค่เดินมานะคะแล้วก็มาใช้บัตร30 บาทที่นี่นะคะ สะดวกนะคะรวดเร็วแล้วก็ดูแลอย่างดีนะคะถ้าเกิดว่าเจ็บหนักจริงๆแล้วถึงจะไป ตากสินแต่ถ้าเกิดว่าที่นี่สามารถที่จะดูแลได้นะคะอย่างแถวบ้านนะคะมีเย็บมีอะไรอย่างนี้มาล้างแผลที่นี่ที่นี่ก็รับล้างแผลไม่ต้อง ไปไกลถึงที่นู่นนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งรอคิวนานนะคะที่นี่ดูแลดีมากเลยค่ะ
ประเด็นทางด้านสุขภาพโดยทั่วไปของชุมชนที่ในส่วนใหญ่ เป็นอย่างไรกันบ้างครับผู้สูงอายุเยอะไหมคนไข้ติดเตียงมีบ้างไหม
ใช่ค่ะ ส่วนมากนะคะในชุมชนก็ช่วงนี้ก็เข้าไปในส่วนของ ผู้สูงอายุจะมากแล้วนะคะแล้วก็ มีส่วนมากแล้วผู้สูงอายุก็จะมีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นเบาหวานไขมันความดันนะคะโรคหัวใจนะคะ แล้วก็ฟอกไตนะคะในส่วนของตรงนี้ ทางลูกบ้านนะคะหรือแม้กระทั่งเด็กวัยรุ่นก็แล้วแต่นะคะเจ็บป่วยไม่สบายมานี่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะที่นี่นะคะดูแลแล้วก็ ให้คือคำปรึกษาค่ะ ในส่วนของตรงนี้แล้วก็ลูกบ้านก็ถ้าเกิดคนไหนนะคะที่ อย่างสมมุติว่าเกิดอาการไปฟอกไตมาแล้วนะคะกลับบ้านมาหรือว่า เป็นเบาหวานอะไรที่มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคอย่างเงี้ยนะคะก็โทรมาที่นี่ที่นี่ก็ให้คำปรึกษาค่ะ
คนที่นี่เขาต้องไปฟอกไตกันที่ไหน
ที่นี่นะคะก็ไปฟอกไตที่โรงพยาบาลตากสินนะคะหรือแม้กระทั่งที่ตรงวัดสุธาก็มีโรงพยาบาลฟอกไต
ในแง่ของการบริการความพึงพอใจเราต้องรอคิวนานไหม
ที่ไหนคะที่นี่เหรอคะ
ใช่ครับ
ที่นี่ไม่นะคะเพราะว่าเวลามาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยน้องจะดูแลดีถ้าว่ารอนานแล้วดูแลดี เราก็ยังอยากที่จะนั่งรอเราคือมีการพูดคุยกันเป็นกันเองเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเราไปนั่งรอแล้วเราไม่ได้รับความสนใจเลยอย่างเงี้ยเรารอแล้วเนี่ยมันก็เกิดความท้อถอยโอ้โหเรารอแล้วเราป่วยเราเข้าใจแต่ว่าเราจะต้องมานั่งรออย่างน้องก็จะคอยมาถามนะคะว่าพี่ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะคะอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะเข้ามา take care ดูแล
แต่ว่ายอมรับว่ามีการใช้เวลาเนี่ยการเคยเฉลี่ยไหมครับว่าครั้งหนึ่งเราใช้เวลาประมาณ
มันไม่นานละค่ะแล้วแต่จริงๆแล้วมาก็แป๊บเดียวถ้าเกิดว่ามันมา 4-5 คนนั่งรออยู่เนี่ยเราก็ต้องไปตามคิวอะค่ะต้องเป็นไปตามธรรมชาติแต่ถ้าเกิดไม่มีเลยอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ เข้ารับรักษาได้เลยค่ะ
ขอเปลี่ยนไปเป็นผู้ชาย เดี๋ยวขอให้ผู้ชายแนะนำนิดนึงนะครับ ผมครับพี่ครับ ไปรอบๆทีก็จะได้นะ
เยอะนะ สีแดงก็ยาวอยู่นะ
หนึ่งสองสาม
ทุกคนที่นั่นคนนิดนึงครับ
ครับ สวัสดีครับผมนายราชตะปานิวัฒน์ เป็น ประธาน เป็นประธานที่ปรึกษาของชาวชุมชนคือ ชุมชนไหนๆย่านนี้เวลามีอะไรที่ให้ช่วยเหลือเราก็จะช่วยเหลือเพราะถือว่าเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องกันทุกชุมชน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะวัดสุทธา55มัสยิดวัดสุวรรณต่างๆนานาสัมปัญญะ เราถือว่าเป็นพี่น้อง เพราะฉะนั้นมีอะไรให้ช่วยเหลือเราก็จะช่วยเหลืออยู่ตลอด